ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับทางช่อง Afterlife Channel นะครับผมวันนี้นะครับผมก็จะมาแจ้งข่าวนะครับเกี่ยวกับกลุ่มเกมนารูโตะโมบายของพวกเรานะครับที่สร้างกันมานานกว่า 4-5 ปี 5-6 ปีเลยก็ว่าได้นะเพราะว่า ตั้งแต่วันนี้ในเมื่อเช้านะรู้สึกว่า Facebook จะมีปัญหานะครับแล้วก็ทำให้กลุ่มของเราเนี่ยโดนผู้ไม่หวังดีนะครับ แฮ็กเข้ามาหรือว่า อาจจะแฮ็กเป็นเฟซข้อมูลที่เคยเป็นผู้ดูแลเก่านะครับแล้วก็เตะออกเตะแอดมินคนปัจจุบันออกหมดเลยนะครับ ในกลุ่มนี้เนี่ยแต่ก่อนเนี่ยครับผมดูแลอยู่ที่กลุ่มนารูโตะโมบายเซิร์ฟจีนนะครับก็คือกลุ่มนี้นะครับผม ก็คือกลุ่มนี้กลุ่มมีประมาณ 7,000 กว่าคนนะฮะสมาชิกมีประมาณ 7,000 นะแล้วก็ คราวนี้มาวันนี้ตอนเช้านะครับผมก็ Facebook มีปัญหานิดหน่อยนะครับมันซึ่งว่าเหมือนมันจะมีปัญหาเกี่ยวกับ ระบบอะไรสักอย่างนี่แหละครับมันจะแสดงโพสต์เก่าๆขึ้นมาก่อนที่ว่าจะเจอโพสต์ล่าสุดนะ อันนี้ก็จะเป็นกันหลายกลุ่มเลยนะครับผมแต่ว่า อันนี้มันไม่ใช่ประเด็นนะมันก็ประเด็นมันก็คือมันมีคนนึงเนี่ยเข้ามานะครับผมเดี๋ยวผมดูสมาชิกนะครับ ไม่แน่ใจนะครับว่าเข้ามานานหรือยังนะครับผมคนนี้นะครับผม สิ่งที่ผมมั่นใจก็คือว่าเขาอาจจะเคยเป็นผู้ดูแล จากในกลุ่มเรานี่แหละในกลุ่มของเราเนี่ยเคยเป็นผู้ดูแลนะครับแล้วก็ มีคนแฮ็กข้อมูลของผู้ดูแลกลุ่มท่านนี้เนี่ยเข้ามานะครับแล้วก็ทำการเตะแอดมินออกหมดทุกคนเลยนะครับแล้วก็ เหลือไว้แค่คนเดียวแล้วก็ปิดการดำเนินการของกลุ่มไว้นะครับก็คือกลุ่มเนี่ยจะโพสต์คนที่อยู่ในกลุ่มจะโพสต์หรือทำอะไรไม่ได้เลยนะครับผม ก็ อันนี้ก็จะเป็นปัญหาใหญ่ในระดับหนึ่งนะครับเพราะว่ากลุ่มพูดคุยของเราก็ชะงักไปในระยะหนึ่งเลยนะครับก็ อันนี้ผมก็อยากจะมาแจ้งข่าวกับเพื่อนๆว่าอันนี้ผมไม่ได้ปิดการ ระงับกลุ่มนะครับผมไม่ได้พักชั่วคราวของกลุ่มนะก็คือกลุ่มเราโดนแฮ็กนะครับแอดมินทุกคนเนี่ยโดนเตะออกหมดเลยนะครับแล้วทีนี้เนี่ยผมก็เลยแก้ปัญหานะครับก็เป็นกลุ่มสำรองไว้นะครับผมสร้างเป็นกลุ่มสำรองไว้ก็ชื่อว่านารูโตะโมบาย เซิร์ฟจีนนะครับชื่อเดียวกันเลยนะครับแต่ว่าปกของกลุ่มเนี่ยจะไม่เหมือนกันนะปกของกลุ่มจะดู เป็นปัจจุบันนะครับผมจะเป็นเอารูปปัจจุบันมาลงนะครับเป็นรูปไอคอนเกมปัจจุบันแล้วก็สร้างโลโก้ใหม่ขึ้นมานะครับผมอันนี้ก็จะเป็น กลุ่มพูดคุยอีกกลุ่มหนึ่งนะครับผมก็สร้างได้วันนี้นี่เองนะครับผมก็คือโดนแฮ็กปุ๊บก็สร้างกลุ่มใหม่สำรองไว้เลยนะแล้วก็ตอนนี้ผมกำลังดำเนินการทำเรื่องเดินเรื่องขอ ดึงกลุ่มคืนอยู่นะไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะยังไงเพื่อนๆก็ เข้ามากลุ่มนี้รอก็ได้นะครับ มาพูดคุยนะ หรือว่าสอบถามข้อมูลนะครับ หรือว่าหาซื้อรหัสอะไรก็เข้ามาในกลุ่มนี้ได้นะดูไอ้นี่ให้ดีๆนะครับ ดูโลโก้กลุ่มให้ดีๆนะอันนี้หน้าปกกลุ่มจะเป็นประมาณนี้นะครับผมอ่ะยังไงเพื่อนๆก็เข้ามาดูได้นะครับ เข้ามาพูดคุยหรือว่าเข้ามาสอบถามขายรหัสซื้อรหัสได้ก็ผมก็ยังเป็นแอดมินคนเดิมนะครับ กลางท่านเดิมเลยนะครับผมหรือว่าใครที่ไม่มี Facebook ผมก็สามารถเข้ามากด follow หรือว่ากดเพิ่มเพื่อนหรือว่า follow ก็ได้นะ แต่ว่าผมไม่ค่อยได้เล่นเฟซหรอก ผมก็นานๆจะเข้ามาตอบทีช่วงนี้ผมทำงานนะ หรือว่าก็เพื่อนๆก็เข้ามา อันนี้ก็เป็น Facebook ส่วนตัวนะ personal Facebook นะครับผมก็เข้ามากดติดตามหรือแอดเพื่อนก็ได้ หรือว่าถ้าใครอยากจะติดต่อจริงๆก็มีเพจนะครับผม ติดต่อมาทางเพจเลยนะครับผม Fan page ของผมก็คือ Afterlife Channel ก็คือเพจนี้เลยนะครับผม ประมาณนี้เพื่อนๆคนไหนอยากติดต่อพูดคุยสอบถามหรือทำอะไรเกี่ยวกับเกมนารูโตะโมบายเนี่ยก็ ทักมาที่เพจก็ได้นะ ถ้าผมมีเวลาผมจะตอบเพราะว่าช่วงนี้ผมยุ่งมากเลย ผมไม่มีเวลาดูแลอะไรเลยทั้งนั้นนะก็เพิ่งมีเวลามาทำคลิปแล้วก็ดูแลอะไรไม่นานนี่เองนะครับผมอ่ะโอเค ก็อยากฝากไว้นิดนึงนะครับผมสำหรับเรื่องกลุ่มนารูโตะโมบายนะครับผมกลุ่มนี้ถ้า เพื่อนๆไม่คิดอะไรนะ กลุ่มนี้ถ้าเพื่อนๆไม่คิดอะไรนะก็สแปมกลุ่มไปได้เลยนะให้กลุ่มมันปิดไปเลยนะครับ แล้วก็ย้ายมากลุ่มนี้แทนนะครับผมย้ายมากลุ่มนี้แทนนะครับผมรับรองว่ากลุ่มนี้ผมจะดูแลให้ดีที่สุดนะครับผมก็จะไม่มี ก็จะไม่ให้เกิดเรื่องแบบนี้เป็นครั้งที่2แล้วนะครับผมอันนี้ก็รับประกันเลยว่าผมจะดูแลจนให้ถึงที่สุดนะโอเคสำหรับวันนี้คลิปวิดีโอนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็จะมาแจ้งข่าวเฉยๆว่ากลุ่มเราโดนแฮ็กไปนะไม่ได้ปิดการดำเนินการของกลุ่มหรือว่าไม่ได้ทำอะไรเลยทั้งนั้นนะครับผม อันนี้ก็อยากขอความร่วมมือเพื่อนๆสแปมกลุ่มไปได้เลยนะครับ เป็นกลุ่ม 7,000 คนนะหรือว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนมีความรู้เนี่ยก็ช่วยดึงกลุ่มกลับมาให้หน่อยก็จะเป็น เรื่องดีเลยทีเดียวนะครับผมอ่ะโอเคสำหรับวันนี้ผมก็ไม่มีอะไรมากแล้วก็ขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะ จะเป็นวิดีโออะไรก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อติดตามข่าวสารนะครับ เวลาผมอัพคลิปวิดีโอแล้วก็มันจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนของทางช่องผมนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ผมก็ขอปิดคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ